สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกรรม แล้วก็ผลของกรรมกันนะคะ อ้างอิงจากคำสอนของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ คือเรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันพาเรามองลึกไปกว่าแค่ที่เคยได้ยินกันว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งบางทีเราก็เห็น เอ๊ะ มันไม่ตรงกับชีวิตจริงเท่าไหร่ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็จะพาไปดูตั้งแต่ เออทำไมการฝึกจิตมันยาก ทำไมต้องอยู่เป็นหมู่คณะ แล้วก็การตีความผลกรรมที่ดูซับซ้อนนะคะ รวมถึงว่าธรรมะกับชีวิตประจำวันมันเกี่ยวกันยังไง แล้วอะไรคือแก่นจริง ๆ ของการปฏิบัติธรรม
ครับ เป็นการคุยที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมเลยว่า เออคำสอนเรื่องกรรมเนี่ย มันเชื่อมกับการเข้าใจตัวเองนะ การอยู่กับคนอื่น แล้วก็เป้าหมายในชีวิตเรายังไงได้บ้าง คือไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ
งั้นเราเริ่มตรงจุดแรกเลยนะคะ หลวงปู่ท่านบอกว่าฝึกจิตนี่ยาก อืมทำไมคะ
ครับ ที่ว่ายากเนี่ยเพราะว่าจิตเราตามธรรมชาติเลย มันมีสิ่งที่เรียกว่าเอ่ออวิชชา ความไม่รู้จริง แล้วก็ตัณหาคือความอยาก มันเหมือนมีอะไรมาหุ้มมาบังไว้นะครับ ทีนี้พอจะฝึกจิตให้สงบให้รู้แจ้งด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ย มันต้องใช้กำลังใจเยอะมากๆ อาจจะท้อเอาง่าย ๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราจะเดินทางไกล ถ้าไปคนเดียวเหนื่อยก็อาจจะเลิกง่ายกว่า อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าท่านเน้นเรื่องการรวมกลุ่มที่เรียกว่าเอ่ออปริหานิยธรรมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าการรวมกลุ่มนี่ไม่ใช่แค่มาอยู่ๆรวมกันเฉยๆนะครับ มันต้องมีหลักสำคัญอยู่ สอง อย่าง คือ หนึ่ง. ศีลสามัญญตา ก็คือมีความประพฤติ มีศีลพื้นฐานเนี่ยเสมอกัน ไม่เบียดเบียนกัน กับ สอง คือทิฏฐิสามัญญตา อันนี้สำคัญมาก คือมีความเห็นที่ถูกต้องตรงตามธรรมะ เข้าใจเป้าหมายเป็นในทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่าอ้าวคนหนึงเห็นผิดไปทางนึง คนอื่นก็เอออตามกันไปหมด แบบนั้นก็ไม่ใช่ครับ
แปลว่าต้องมีทั้งศีลเสมอกัน แล้วก็ความเห็นความเข้าใจที่ตรงกันด้วย ถึงจะเป็นกลุ่มที่เกื้อกูลกันจริง ๆ ได้ ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตเลยค่ะ ที่คนสงสัยกันเยอะมาก ว่าทำไมบางทีเห็นคนทำดีดีแต่ชีวิตลำบากจัง ส่วนบางคนทำไม่ดีเลยแต่กลับดูรุ่งเรืองเฟื่องฟูหลวงปู่เหรียญท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ท่านอธิบายว่าไอ้ผลที่เราเห็นเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นภาพรวมที่ซับซ้อนนะครับ มันไม่ได้มาจากกรรมที่เราทำวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เห็นผลปั๊บอย่างเดียว แต่มันอาจจะมาจากกรรมเก่าในอดีตชาติ หรืออดีตนานๆมาแล้ว ที่มันเพิ่งจะมาส่งผลตอนนี้ก็ได้ ดังนั้นคนที่ตอนนี้ทำดีมากๆ แต่อาจจะเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเอ่อ ก็อาจจะเป็นเพราะผลของกรรมไม่ดีในอดีตมันกำลังให้ผลอยู่
อ๋อค่ะ
กับกันคนที่ดูเหมือนทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ชีวิตยังดียังรุ่งเรือง อาจจะเพราะว่าบุญเก่าเขายังมีกำลังส่งอยู่ หรือว่ากรรมไม่ดีที่ทำตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ให้ผล คือยังไม่ถึงคิว เหมือนเราปลูกต้นไม้ก็ต้องรอเวลามันโตใช่ไหมครับ ท่านก็ยกตัวอย่างนะ อย่างเรื่องเอ่อพระราชาองค์หนึ่ง กักขังธิดาตัวเองไว้ไม่ให้แต่งงาน ปรากฏว่าไฟไหม้วังทุกปี อันนี้เป็นกรรมปัจจุบัน พอแก้กรรมปัจจุบันคือยอมให้ธิดาแต่งงาน ไฟก็ไม่ไหม้ แสดงว่ากรรมปัจจุบันนี้ก็มีผลแก้ไขได้
อืม ค่ะ
หรือกรณีคนรวยๆ บางทีก็มาจากบุญเก่าเขาจริง ๆ ไม่จำเป็นว่าต้องโกงมาเสมอไปนะ แล้วก็ที่สำคัญคือความสำเร็จในอาชีพการงานต่างๆ เช่นทหารฝึกจนเก่ง พ่อค้าเรียนรู้จนชำนาญ อันนี้ก็เป็นผลจากความเพียรในปัจจุบัน ซึ่งก็คือกรรมดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ฟังดูแล้วการเข้าใจแบบนี้มันช่วยให้เราไม่รีบตัดสินคนแค่จากที่เห็นตอนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรามีกำลังใจทำดีต่อไป แม้ว่าผลดีมันจะยังไม่เห็นทันทีทันใด
ใช่เลยครับ คือมองภาพรวมชีวิตไม่ใช่แค่ช็อตเดียวนะตอนนี้
ทางโลกยังไงคะ คือการทำดีการมีบุญมันช่วยให้เจริญจริงๆเลยคะ
ตามคำสอนก็คือใช่ครับ คนที่มีบุญเก่ามาดี ประกอบกับปัจจุบันก็พยายามทำแต่สิ่งดีๆ สุจริต มันก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ การเข้าใจบุญวาสนาตัวเองตามจริง คือรู้ว่าเรามีต้นทุนมาแค่ไหน มีศักยภาพยังไง มันจะช่วยลดทุกข์จากการไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้เยอะเลยครับ
อ๋อค่ะ
คือพอเห็นคนอื่นเขามีมากกว่า แล้วเราบุญอาจจะไม่เท่าเขา ความสามารถไม่ถึงเขา แต่ไปอิจฉาเขา อยากได้อยากมีเหมือนเขา จนบางทีไปหาทางลัด ไปทุจริต อันนั้นแหละครับ คือการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายคุณค่าชีวิตตัวเองไปเลย
น่าเสียดายนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ฟังแล้วทึ่งมากคือเรื่องของคติการอุบาสก ที่ท่านยอมให้คนมารื้อหลังคาบ้านตัวเองไปมุงกุฏิให้พระพุทธเจ้า ตอนแรกนึกภาพตามก็น่าจะเศร้านะคะ ไม่มีหลังคาบ้าน แต่ท่านกลับเกิดปีติธรรมคือสุขใจมาก แล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์คือฝนตกก็ไม่เปียก แดดออกก็ไม่ร้อนตลอดสามเดือน เรื่องนี้สอนอะไรคะ
ครับ เรื่องนี้ชี้ไปที่แก่นเลยครับว่า ความเจริญที่แท้จริงของพุทธศาสนา หรือความสุขแท้ๆของคนเราเนี่ย มันอยู่ที่คุณภาพข้างในจิตใจ ที่เรียกว่าศาสนธรรม ไม่ใช่แค่สิ่งของภายนอก วัตถุ โบสถ์วิหารที่เป็นศาสนาวัตถุ
อ๋อค่ะ
คติการอุบาสกท่านสุขได้แม้จะขาดแคลนวัตถุ เพราะใจท่านเต็มไปด้วยกุศล ความเสียสละศรัทธา คนที่ปฏิบัติจนเข้าถึงความสุขข้างในแบบนี้ได้แล้วเนี่ย ไอความเดือดร้อนจากเรื่องนอกกาย มันจะเบาบางลงไปเอง ท่านก็เลยเน้นเรื่องคารวะธรรม หก ประการด้วยครับ
คารวะธรรม หก ประการมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็คือความเคารพใน หนึ่ง พระพุทธเจ้า สอง พระธรรม สาม พระสงฆ์ อันนี้คือพระรัตนตรัย แล้วก็ สี่ การศึกษาหรือสิกขา ห้า สมาธิ แล้วก็ หก ความไม่ประมาท รวมถึงการต้อนรับปฏิสันถารที่ดีงามด้วย พวกนี้แหละครับ คือเครื่องมือพัฒนาใจให้เกิดศาสนธรรม ซึ่งจะนำไปสู่ความเจริญที่แท้จริง จนถึงเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน
พอจะสรุปได้ไหมคะว่าการเข้าใจเรื่องกรรมตามแนวทางของหลวงปู่เหรียญเนี่ย คือต้องมองให้เห็นเหตุและผล ทั้งอดีต ปัจจุบันทำให้เรารู้จักประมาณตนเองตามกำลังบุญกรรมของเรา แล้วก็เห็นค่าของการปฏิบัติ ขัดเกลาใจมากกว่าจะไปยึดติดกับวัตถุข้างนอก และที่สำคัญคือการมีเพื่อนดี มีกลุ่มที่ดีในการปฏิบัติธรรมด้วย
ถูกต้องเลยครับ และอาจจะฝากข้อคิดไว้นิดนึง ให้ลองไปพิจารณากันดูนะครับว่า ถ้าเราลองฝึกมองการกระทำหรือกรรมของเราเองนี่แหละในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ โดยคิดถึงผลที่จะตามมาในระยะยาว ไม่ใช่แค่เอาความพอใจ ความสะใจ หรือความขุ่นเคืองชั่ววูบชั่วยามมาตัดสิน เออ มุมมองที่มันกว้างขึ้น ลึกขึ้นแบบนี้ มันจะเปลี่ยนการตัดสินใจ การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันไปได้ยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามที่ เอ่อ เราแต่ละคนต้องไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองดูครับ